ถึงแม้จะผ่านมาเกือบ 3 เดือนแต่การบริหารภายในกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ยังมีแรงกระเพื่อมเป็นละลอกภายหลังร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีเกษตรออกคำสั่งแบ่งงานให้อนุชานาคาสายจากพรรครวมไทยสร้างชาติและไชยาพรหมมาจากพรรคเพื่อไทยในฐานะรัฐมนตรีช่วยเกษตรต้องรับผิดชอบหน่วยงานที่แตกต่างกัน โดยธรรมนัสกำกับดูแลหน่วยงานสำคัญมากมายประกอบด้วยสำนักงานกระทรวงกรมชลประทานกรมส่งเสริมการเกษตรสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรสำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมและองค์การตลาดเพื่อเกษตรกรนอกจากนี้ธรรมนัสยังกำกับกรมประมงการยางแห่งประเทศไทยกรมวิชาการเกษตรกรมส่งเสริมสหกรณ์กรมตรวจบัญชีสหกรณ์สถาบันวิจัยและพัฒนาพื้นที่สูงสำนักงานพิพิธภัณฑ์เกษตรเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจนไปถึงสำนักงานพัฒนาการวิจัยการเกษตรขณะเดียวกันกลับแบ่งงานให้อนุชากำกับดูแล 4 หน่วยงานเท่านั้นประกอบด้วยกรมการข้าวกรมพัฒนาที่ดินสำนักงานมาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหารแห่งชาติและองค์การสะพานปลาส่วนที่เหลือเป็นของไชยาได้กำกับดูแล 4 หน่วยงานเช่นกันตั้งแต่กรมปศุสัตว์กรมฝนหลวงกรมหม่อนไหมและองค์การส่งเสริมกิจการโคนม อย่างไรก็ตามหากยังจำกันได้ก่อนหน้านี้มีกระแสว่ามีคำสั่งให้ข้าราชการทุกกรมและทุกหน่วยงานของกระทรวงเกษตรขึ้นตรงกับรัฐมนตรีว่าการเท่านั้นในประเด็นนี้เองที่อนุชาสงวนจุดยืนที่ไม่แสดงออกแต่กลับเป็นไชยาที่เคยออกมาเคลื่อนไหวแล้วเพราะย่อมกระทบกับอำนาจการบริหารงานในมือรัฐมนตรีช่วยทั้งสองจะไม่มีอยู่จริงจึงเป็นที่มาของสถานการณ์ในกระทรวงเกษตรยังอึมครึมมาตลอด 3 เดือนเต็ม นอกจากนี้ยังมีกระแสว่าจะมีการจัดสรรหน่วยงานภายในกระทรวงเกษตรอีกครั้งโดยจะเลือกกรมปศุสัตว์คืนจากไชยาโดยสลับกรมการข้าวซึ่งอยู่ภายใต้การดูแลของอนุชามาแลกกับไชยาแทนเท่ากับว่าธรรมนัสจะได้กรมปศุสัตว์ไปดูแลเพิ่มเติมอีกหน่วยงานส่วนอนุชาจะเหลือหน่วยงานในกำกับดูแลเพียง 3 แห่งเท่านั้นทำให้ล่าสุดก็เป็นไชยาได้ออกมาส่งสัญญาณอีกรอบจนสะท้อนรอยร้าวทางการเมืองอย่างชัดเจนท่ามกลางกระแสว่าฤดูแห่งการแต่งตั้งโยกย้ายทุกกรมและทุกหน่วยงานของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จะเป็นอำนาจของรัฐมนตรีว่าการทั้งหมดหรือไม่ในประเด็นนี้ที่สื่อมวลชนได้ตั้งคำถามไปที่ร้อยเอกธรรมนัสว่าหากนายไชยาออกมาพูดอีกจะทำอย่างไร ซึ่งร้อยเอกธรรมนัสก็ยืนยันว่าได้คุยกับผู้ใหญ่ของพรรคเพื่อไทยแล้วแต่หากยังไม่เข้าใจคงต้องมีมาตรการอื่นๆในการเปลี่ยนแปลงผู้ดูแลกรมต่างๆโดยเฉพาะกรมไหนที่ใหญ่ๆอาจมาดูแลเองจากรอยร้าวที่เกิดขึ้นครั้งนี้ต้องจับตาว่าเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีคลังซึ่งรับรู้ปัญหาในกระทรวงเกษตรมาตลอดเวลาจะหย่าศึกในกระทรวงระยะยาวอย่างไรเพราะหากรัฐมนตรีจากพรรคพลังประชารัฐยึดกระทรวงเกษตรแบบเบ็ดเสร็จพรรคเพื่อไทยอาจไม่มีผลงานที่เคยหาเสียงไว้เช่นกัน ที่สำคัญต้องจับตาธรรมนัสที่มีกระแสข่าวมาตลอดว่าจะย้ายสังกัดกลับไปที่พรรคเพื่อไทยได้หรือไม่เพราะภายในพรรคเพื่อไทยก็มีแรงต่อต้านจากหลายกลุ่มไปถึงธรรมนัสด้วยดังนั้นศึกในกระทรวงเกษตรอาจสะท้อนความสัมพันธ์นักการเมืองพรรคร่วมรัฐบาลทั้งธรรมนัส ไชยาและอนุชาที่กำลังเป็นรอยปริแตกในรัฐบาลซึ่งจะเป็นชนวนสำคัญต่อเสถียรภาพของพรรคร่วมในอนาคตแน่นอน